สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้หลับปุ๋ยมาพร้อมกับปัญหาที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมาก เยอะมากในที่นี้นี่ประมาณ สามสิบ คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูจากใน Facebook หลับปุ๋ย ขออนุญาตใช้นะจ๊ะสำหรับคนที่ถามเข้ามา นี่นะคะ ก็จะเป็นถามเกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องสิวเสี้ยนนั่นเองค่ะ เพราะว่าสิวเสี้ยนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นปัญหาที่อยู่มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะคะ อยู่มานานมากแล้ว เพราะว่าสาเหตุของการเกิดสิวเสี้ยนเนี่ยเกิดจาก ชีวิตประจำวันเราเนี่ยแหละ มันถึงแบบมีแล้วไม่หายสักที แต่เรามีวิธีแก้ เอาเป็นว่าเรามารู้สาเหตุกันก่อน สาเหตุนะคะก็คือสิวเสี้ยนเกิดจากการที่เราล้างหน้าไม่สะอาด ทำความสะอาดผิวหน้าไม่สะอาด แล้วก็ ความมันหรือว่าฝุ่นละออง หรือว่าสิ่งสกปรกที่มันมาสะสมบนใบหน้าเราสะสมนานๆเข้านานๆเข้านานๆเข้า จากรูขุมขนที่มันไม่เคยเปิด ไม่เคยแบบกว้าง จนเห็นสิวเสี้ยน มันก็จะเปิดกว้าง แล้วก็ทำให้สิ่งอุดตันเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปอุดตันในรูขุมขนนะคะ จนทำให้เป็นสิวหัวดำนั่นเองอ่ะและในที่นี้ก็คือปัญหาใหญ่ของเราเราหลายๆคน ส่วนตัวหลับปุ๋ยเองมีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าคนที่เคยได้ดูคลิปหลับปุ๋ยทำความสะอาดทำความสะอาดผิวหน้าในอันก่อนๆนะคะ ก็จะเห็นว่าหลับปุ๋ยมีวิธีการทำความสะอาดผิวหน้าที่เรียกว่าถูกวิธี เพราะว่าหลับปุ๋ยไปถามหมอมาแล้ว หมอ confirm ว่าถูก แต่ก็ยังมีสิวเสี้ยนอยู่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเราเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแหละ ควันเอย ฝนเอย ฝุ่นเอย แดดเอย มันทำให้เป็นเขาเรียกว่าปัจจัยที่ทำให้เราเกิดสิวเสี้ยนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีวิธีที่จะทำให้มัน เกิดได้ น้อยที่สุดหรือว่าหลีกเลี่ยงให้มันไม่เกิดดีกว่า แก้ที่ต้นเหตุอย่าไปแก้ที่ปลายเหตุนะคะ ก็คือ เนื่องจากมันเกิดจากสิ่งสกปรกนั่นแหละ เราก็ต้องล้างหน้าให้ถูกต้อง ถูกวิธี ย้อนไปดูคลิปหลับปุ๋ยอันก่อนๆที่ล้างหน้ายังไงให้หน้าใสนะคะ ก็ลองไปดูอันนั้น หรือถ้าสำหรับคนที่มีสิวเสี้ยนแล้วนะ ย้ำว่าที่มีสิวเสี้ยนแล้ว ใช้ตัวนี้ เพราะเมื่อวานหลับปุ๋ยไปเดิน เอ่อ เขาเรียกอะไร ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ไปเจอผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งเคยเจอแบบนี้ที่เกาหลีมาแล้ว ก็คือเป็นตัวนี้ ไปซื้อซื้อตัวนี้เขาแถมตัวนี้ ก็คือมันจะเป็นตัว ให้ดูใกล้ๆ มันจะเป็น เป็นเหมือนนิ่มๆนะคะ เป็นนิ่มๆ เป็นแผ่นยางยางๆ ตัวนี้หลับปุ๋ยเคยไปเจอที่เกาหลี คือแต่ของที่เกาหลีเนี่ยเขาจะขายแยกกับตัวที่เป็นวิปวิปเหมือนวิปครีมแต่เป็นโฟม เป็นวิปโฟม แล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้า ตัวนั้นเนี่ยมันดังมาอยู่ที่เกาหลี แต่ตอนนั้นซื้อมาแล้วมันหมด ทีนี้มาเจอที่เมืองไทยมีตัวนี้เหมือนกัน เพิ่งเข้ามา ตัวนี้เนี่ยพอซื้อมันจะแถมไอ้นี้เข้ามาใช่ไหมหลับปุ๋ยก็เออลองใช้เมื่อคืนแล้วมันโอเค วิธีใช้ไม่ยากค่ะ สำหรับคนที่มีสิวเสี้ยนแล้วนะคะ มันคือปลายเหตุแล้ว เราใช้โฟมล้างหน้า ล้างล้างล้างปกติผสมผสมน้ำแล้วก็ล้างนะคะ ใช้ตัวนี้ขัด ขัดไปบริเวณจมูก ขัดวน ทวนเข็มนาฬิกา เข็มนาฬิกาเราจะวนขวาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่นี่เราทวนเพื่อที่จะให้สิ่งสกปรกเนี่ยหลุดออกไปได้ดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น แล้วก็วนวนไปบริเวณที่เป็นสิวเสี้ยน อาจจะเป็นที่จมูกหรือคางหรือที่หน้าผากหรือว่าบริเวณแก้มที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ ใช้ตัวนี้จะทำให้สิวเสี้ยนที่มีเนี่ยหลุดออกไปได้บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้ออกหมดอยู่แล้ว เพราะว่าอ่ามันเป็น วิธีขั้นพื้นฐานที่จะทำให้ในระยะยาวเนี่ยดูเห็นผลดีขึ้น เราก็ทำอย่างนี้แต่แนะนำว่าอย่าทำทุกวันแล้วกันเนาะ เพราะว่าวิธีที่เราขัดขัดผิวแบบนี้มันเขาเรียกว่าบางทีมันก็ถ้าเราขัดไม่ถูกวิธีมันจะทำร้ายผิวเรา เอาเป็นว่าสักอาทิตย์ละครั้ง หรือไม่ก็ถ้าสำหรับคนหน้ามันมากๆสามวันครั้งก็โอเคค่ะสำหรับตัวนี้เนาะ แต่ก็ยังไงก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยสามเอ่อไปดูคลิปแล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าให้ถูกวิธีตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่เช็ดเมคอัพรีมูเวอร์เช็ดพวกเอ่อ cleansing ทุกๆอย่างนะคะ ให้ออกให้หมดแล้วก็ถึงจะมาใช้โฟม ถึงจะเห็นผลนะ แล้วก็เห็นผลในระยะยาวด้วย แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับไอ้ตัวนี้นะคะ ที่เห็นว่ามันน่ารักแล้วเอามารีวิวเพราะว่า เวลาเราเช็ดใช่ไหม เราขัดปุ๊บ เราล้างน้ำให้สะอาดนะคะ วิธีเก็บเขาน่ารักมากเลยอะ เรามีกระจกที่ไว้ส่องกระจกเงาใช่ไหมคะ เราจุ๊บอันนี้ลงไป ไว้ที่กระจก มันก็จะผึ่งไว้ให้แห้ง แล้วก็เราสามารถเอามาใช้ในครั้งหน้าได้โดยที่มันไม่สกปรกด้วย เพราะว่าถ้าอย่างเราเก็บไม่ดีเราไปวางไว้ที่อ่างล้างหน้าใช่ไหม แทนที่เราจะขัดปุ๊บ สิวเสี้ยนหายไป แต่ด้วยความที่มันขังน้ำอุ้มน้ำไว้ เอามาขัดใหม่ทีนี้อาจจะเป็นสิวหัวช้างได้นะคะ ก็เอาเป็นว่ามันน่ารักตรงนี้แหละ เก็บอย่างนี้ แล้วก็พอแห้งแล้วก็เอาไปเก็บใส่ซิปล็อกไว้ แล้วก็มาใช้ในครั้งหน้านะจ๊ะ โอเค อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนซึ่งถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ก็เอาลองไปใช้ดูแล้วก็เห็นผลหรือไม่เห็นผลยังไงลองมาคอมเมนต์บอกกัน แล้วก็มีวิธีไหนที่กำจัดแล้วมันหายไปแล้วก็มาบอกlubpuiด้วยนะ เผื่อlubpuiจะได้แบบเอาไปใช้หรือเพื่อนๆคนอื่นจะได้เอาลองไปใช้กันดูนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับของเล่นน่ารักน่ารักที่เอามาขัด สิวเสี้ยนของเราสำหรับแก้ที่ปลายเหตุไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย